เข้ามาแล้วสำหรับชุดเด็กช่างจะเหมาตู้หรือเปล่าไปดูคลิปได้เลย เข้ามาแล้วครับทุกคนสำหรับชุดเทคโนฟรีไฟ นะก็เดี๋ยวจะเป็นชุดผู้หญิงเข้ามาก่อนนะครับผมนะเทคโนฟรีไฟนะเริ่มเข้ามาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะพฤศจิกายนจนถึงวันที่ หก ธันวาเลยนะผู้หญิงจะเข้าก่อนนะสาวๆใครชอบก็จัดได้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีผู้ชายชุดผู้ชายตามมาเดี๋ยวชุดผู้หญิงหมดแล้วก็ชุดผู้ชายตามมาต่อเลยนะก็จะมาในรูปแบบนะครับผม เป็นตู้แปดทีการันตี อะไรครับทุกคน การันตีเกลือนั่นเองอะหยอกนะแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงนะเด็กช่างคนนี้ขอเป็นเด็กพี่ได้ไหมไปไปดูกันดีกว่าว่าพี่หลังจะเหมาตู้หรือเปล่าหรือจะดวงดีแบบสุ่มเก้าเพชรสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเก้าเก้าเก้าเพชรออกเลยนะออกง่ายออกยากตู้จะล็อกหรือเปล่านะก็ก่อนเราจะไปดูกันนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะฮะดันคลิปให้หน่อยนะอ่ะไปเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปกันเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่ในกิจกรรมชุดเทคโนฟรีไฟของผู้หญิงครับนะก็เป็นตู้แปดทีการันตีนะเกลือนั่นเองนะโดยการเราจะสุ่มเก้าเพชรสิบเก้าเพชรสี่สิบเก้าเพชรเก้าสิบเก้าเพชรนะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเพชรสองเก้าเก้า สามเก้าเก้า สี่เก้าเก้า รวมๆตู้นี้นะครับผมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรครับ มา เหมือนเดิมครับเราเลือกของรางวัลสองชิ้นที่เราไม่ต้องการเอาออกไปเลยนะ ก็เราก็จะเลือกเป็น นี้แล้วกันนะเพราะว่าพี่หลัง มีครบเซตแล้วเฮ้ยหรือเอาเอานี้ดีกว่าเอาเอาเซตเก็บไว้ดีกว่าเอานี้ดีกว่าเนาะอ่าด้านล่างตรงนี้ตรงนี้แล้วก็ตรงนู้นโอเคไป เก้าเพชรแรกนะฮะเก้าเพชรแรกจะดวงดีหรือเปล่าหลวงพ่อติ่งวัดชิงกระเบลเก้าเพชรครับผมไป ได้เลยไหมเก้าเพชรได้เลยไหมได้เลยไหมโอ้โหยังครับยังเก้าเพชรมันเป็นการเผาหัวครับ นะต่อไปสิบเก้าเพชรนะใครดวงดีเก้าเพชรบ้างครับผมนะใครที่ดวงดีเก้าเพชรสุ่มได้ชุดเทคโนของผู้หญิงนะฮะพี่หลังมีรางวัลให้ครับเอามาลงอ่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะเอามาลงในเพจนะครับผมแค่ในเพจนะแค่ในเพจนะครับผมอย่าลืมเอามาโพสต์ด้วยกดเก้าเพชรแล้วได้เลยนะอ่ะพี่หลังมีรางวัลให้คนแรกนะครับผมใครที่สุ่มได้เก้าเพชรได้ชุดเทคโนมาในเพจผมได้เลยนะอาหลังซีเฮดมารับรางวัลได้เลยไปสิบเก้าเพชรครับผมสาธุสาธุสาธุสิบเก้าเพชรต้องมาแล้วต้องมาต้องมาไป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 อู้ยอยู่ใกล้ๆน่ะอู้อย่างบูดเลยอ่ะแล้วมันไม่ไปอีกอ่ะดึงอ่ะดูมันเล่นลิ้นผมนะผมว่าเนี่ยมันเล่นลิ้นผมนะโอ้สี่สิบเก้าเพชรครับทุกคน สาธุขอให้ไม่เหมาตู้ครับโชว์เขาหน่อยโชว์คนที่ดูคลิปนี้หน่อยว่าพี่หลังดวงดีแค่ไหนไปสี่สิบเก้าเพชรครับผมได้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 อู้ ไม่ออกครับสี่สิบเก้าเพชรมาออกป้ายแบนเนอร์ครับผมไม่เป็นไร เฮ้ยเสียวสุ่มเสียวเหมาตู้จังเลยอ่ะอ้าวต่อไปเก้าสิบเก้าเพชรมาต้องแล้วเฮ้ยเด้งไปไปไปอีกโอ้ยถ้าไปอีกนี่คือได้ชุดเลยนะโอ้โห บูดจัดเลยอ่ะคนดูต่อไปร้อยเก้าสิบเก้าเพชรครับ ไม่เหมาขอไม่เหมาชุดชุด โอ้โหแล้วทำไมไม่หยุดตรงนั้นล่ะครับเพื่อนจะเลยไปไหนครับเบรกไม่ดีเลยอ่ะโอ้ผมว่าผมเหมาตู้เนี่ยเลยต่อไปสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรชุดต้องออกขอชุดไม่ขอ เอ็ม ห้าร้อยขอชุดครับ สองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรไม่ดูไม่ลุ้นสองร้อยชุดเทคโนเทคโนเทคโน โอ้โห เหมาแน่ๆเลย ขอชุดนะไม่เอา เอ็ม ห้าร้อยขอชุดชุดชุดโอ้เรียบร้อยครับทุกคน เหมาตู้ครับ เหมาตู้ อ่ะช่างมัน หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เพชรเหมาตู้เรียบร้อยครับผมเราได้มาแล้วชุดเทคโนผู้หญิงครับ เหมาตู้ เหมาตู้